ฝนจะตกแล้ว สวัสดีครับ มาตามนัด by นัทคาร์ครับมาพบเพื่อนอีกแล้วครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพื่อนกำลังหาคำตอบอยู่ครับ ว่าไอ้เจ้านิสสันนะฮะ Elgrand คันนี้นะครับผมเขาบอกว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันเยอะมากใช้กันเยอะจริง ๆ ใช้กันเยอะกว่าโตโยต้าบ็อกซี่นะฮะหรือว่าใช้เยอะกว่านะฮะฮอนด้าสเต็ปวากอนอีกมันจริงหรือเปล่า ใครเคยไปที่ญี่ปุ่นแล้วทักมาบอกพี่อึ่งคอมเมนต์มาบอกพี่อึ่งหน่อยครับวันนี้มาอยู่กับพี่อึ่งละ1คันครับสีดำครับราคาพี่อึ่งเปิดเลยครับ1,199,000มันหรูมาก VIP ของ VIP สุดๆเลยครับคันนี้นะฮะดูครับหน้าตาเอกลักษณ์ของเขาครับ Nissan Elgrand นะครับไฟโปรเจคเตอร์นะฮะไฟด้านบนนะครับผมนี่สปอตไลท์อยู่ด้านล่างนะครับผมผิวพรรณสวยมากๆรอยต่อนะฮะระหว่างกันชนหน้ากับแก้มนะครับไม่มีเพเยอเลยนะฮะผมคันนี้นะฮะยางดอกลึกๆดอกหนาๆครับพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่อึ้งนะมาดูครับภายในของมัน นี่ครับโอ้โห หรูหราหมาเห่าสุดๆเลยครับคันนี้นะฮะต้องพี่อึ้งต้องบอกว่ามันคือสุดยอดของ VIP นะครับผมปี 2014 เลย ปี 2014 ได้รถ VIP ขนาดนี้ถือว่าโอ้โหในยุคนั้นนะท็อปมากๆเลยครับเอามาดูครับด้านเบาะของเขานะฮะนี่ครับเป็นเบาะนะฮะลายตารางลายข้าวหลามตัดนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้า memory เบาะ2จุดด้วยกัน และเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยได้เบาะอุ่นเบาะเย็นพร้อมเลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีสวิตช์นะฮะไว้เปิดประตูสไลด์2ด้านนะฮะด้านซ้ายและด้านขวามีระบบกันร้อนฟรีมีสวิตช์เปิดฝาท้ายแบบออโต้นะฮะไว้ให้นะครับผมไมล์ก็วิ่งมา 120,000 กว่ากิโลครับนะฮะพวงมาลัยก็มาพร้อมกับ multifunction นะครับผมมาดูครับหน้าจอนะฮะเปลี่ยนเป็นหน้าจอของ Kenwood มาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับปุ่ม push start กุญแจก็กุญแจแบบ keyless นั่นเองนะฮะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะสามารถเล่น Tiptronic ได้นะครับผมระบบอุณหภูมิของเขาเนี่ยหรือว่าแอร์ของเขาเนี่ยแยกอิสระซ้ายและขวาด้านบนหลังคาครับท่อนหน้านะครับผมก็จะเป็นแบบ moonroof นะครับผมท่อนหลังครับก็จะมีนะฮะหลังคาแบบเปิดสลูปได้ตัวทรงของเบาะนะครับผมตัวด้านแถว VIP หัวหมอนก็ออกแบบคล้ายแบบมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับผมประตูก็ประตูสไลด์สองด้านเลยเดี๋ยวเพิ่งพาไปดูด้านท้ายครับ เดี๋ยวมาดูไปครับด้านท้ายเพียงเปิดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นเบาะ3แถวนะฮะ1 2 3นะครับแบบ VIP ด้านนี้สามารถพับเก็บเรียบหรือว่าเลื่อนนะครับได้ครับเพราะว่าเป็นร่องรางนั่นเองนะครับผมใส่สัมภาระใส่ถุงกอล์ฟได้หัวน็อตครับไม่ถอดไม่แกะไม่มีขยับครับนี่เดิมๆ standard มาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะเดิมๆจริงๆครับผมฝาท้ายของเขาเนี่ยนะฮะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะมีสวิตช์เปิดจากด้านในอย่างที่พี่บอกนะฮะแล้วก็ปิดเปิดนะฮะจากฝาท้ายด้านหลังนี่ได้ด้วยเช่นกันครับเป็นรถขนาดครับไม่ใหญ่เท่าพวกเอาผ่านหรือเวลไฟนะฮะเป็นรถนะฮะไซส์กำลังดีนะฮะกำลังพอเหมาะเลยบ้านใครนะครับผมหาที่จอดยากๆคันนี้พี่บอกว่ามันเหมาะมากๆที่จะหารถ VIP แบบนี้ใช้ครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูห้องเครื่องครับมา มาครับ ตอนนี้พี่เปิดห้องเครื่องขึ้นมาแล้วโอ้โหสวยมากครับคันนี้นะฮะ พูดกี่คำกี่คำก็ต้องพูดคำว่าสวย สวย สวยจริง ๆ ครับคันนี้นะฮะคานหน้าเดิมๆหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยดูเอานี่ครับถ้ามีแกะมีถอดเดินทางมาไกลมาใกล้นะฮะพี่อึ่งเสียค่าน้ำมันรถให้ฟรีเลยคันนี้นะฮะถ้าใครชอบนะฮะ Nissan Elgrand แบตเตอรี่ใหม่ๆช่วงล่างหนึบๆเลยคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนะครับใครที่ต้องการรถ VIP ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปพี่อึ่งแนะนำคันนี้เลยครับวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนแล้วกันครับกราบคำว่าสวัสดีครับฝนจะตกแล้ว